หลายอาทิตย์ที่แล้ว Khun Khao ชวนผมอยากจะให้ผมเจอ Pro-Chain นะให้เรานัดเจอกันด้วย หลายอาทิตย์ที่แล้ว Khun Khao ชวนผม อยากจะให้ผมเจอ Pro-Chain นะให้เรานัดเจอกันด้วย ก็ วันนั้นก็ไม่ว่าง ก็เลย Khun Khao ก็พยายามอีกทีให้นัดให้เราได้เจอกันสุดท้ายวันนี้เราก็ได้เจอกันแล้ว
อืม never mind
สวัสดีครับโปรเชน
สวัสดีครับโอเชนสวัสดีครับ เป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้าง
เห็น Pro-Chain ผมกอด Pro-Chain เลย Khun Khao พาเราไปทัวร์ที่สวนโมกข์ใช่ใช่
อันเนี้ยครับเป็นลานที่ท่านเนี่ยบอกว่าทำไมเราจะต้องเอาเงินมากมายไปลงทุนในการสร้างวัดแพงๆในการสร้างโบสถ์แพงๆทำไมไม่ให้ท้องฟ้าเป็นวิหารและต้นไม้เป็นผู้สอนธรรม ทำไมไม่ให้ไก่เป็นเจ้าอาวาสและทำไมไม่ให้หมาเป็นผู้สอนให้เรารู้จักความเมตตา เพราะฉะนั้นท่านจึงเชื่อเชื่อในธรรมชาติ ท่านเชื่อว่าคนเราสามารถเรียนรู้ได้จากต้นไม้ก้อนหินท้องฟ้าและดิน
เราเราถ่ายรูปกันถ่ายรูปแบบทุกคนหันหลัง ผมก็ลงใน Facebook ให้ลูกเพจเดาว่าใครเป็นใครอยู่ด้านซ้ายใครอยู่ด้านขวาผมมีมีคนเดาแบบหน้ากากทุเรียนเป็นจารทิตใช่ไหมมีประยุกต์มี เสกโลโซ Khun Khao โดนเสกโลโซเยอะมาก แล้วอีกคนหนึ่งที่แบบเขาหากันแบบหัวเราะกันไม่หยุดผู้ชาราใช่ <laughs> ก็ขอบคุณมากลูกเพจที่แบบ คอมเมนต์อะไรกันตลกมากเพราะว่าเราทานข้าวเราแบบหัวเราะกันตลอดเวลา เพิ่งลงลงรูปภาพนี้แบบสิบนาทีที่แล้วฝากให้คนเดาเดาว่าซ้ายกับขวาคือใครใช่ไหมทุกคนก็รู้ว่าเป็นผมอยู่แล้ว โทโทเชนโดนหนักมาก
เอาผมแล้วใช่ไหมครับ
โดนเบนเบนจารทิต
เป็นเป็นพี่เบนชลาทิศนะครับไอดอลเลยไอดอลทั้งนั้นเลยลุงตู่นี่ไอดอลเลยนะฮะดูแกทุกเวลาหกโมงเย็นทุกวันติดตามเป็น
เบนจารทิต
แล้วก็ใครเขานะแจ็คแฟนฉัน
ยังยัง
เด็ดโอ้โหเด็ดอันนี้
นักร้องทุกไอ้แน่
ไม้พิรมพร นะฮะ ประทับใจมากเป็นอะไรที่แบบ
ประทับใจมาก
ทัชผมมาก
แจ็คแฟนฉัน
ได้ได้เสกโลโซใช่ไหมเสกโล
ผมอะ เสกโลโซ พี่สิงโตนำโชคอ่าใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ ใครใครใคร อันนี้แหละ กูสลา
โชคดีผมไม่โดนเลย เป็นเพจผมเอง ลองลงในเพจ Khun Khao กับ Pro-Chain เลยดูว่าจะเป็นยังไง
ไม่ทันแล้ว
ไม่ใช่ ลูกลูกเพจผมใช้ได้เลยใช้ได้เลย
ผมนี่ลุกขึ้นยืนเลยครับ
แล้วก็สุดท้าย Khun Khao ก็ได้ให้หนังสือนิยาย ให้ให้ผมกับ Pro-Chain Pro-Chain อ่านแล้วแล้ว Pro-Chain ชอบมาก อัศวินอุตุ กับอะไรนะ
ปีศาจทั้งแปด
ปีศาจ How much?
ทั้งแปด
แปดแปดแบบ
ทั้งแปดทั้งแปด
มันเป็นภาษาที่ผมแบบ ผมยังเพิ่งเพิ่งเรียนภาษาไทย Right? What is it? มันแปลว่าอะไร I know I know it's
Night.
Oh I know ปีศาจ
Night.
is demon.
Yeah.
เล่าว่า Pro-Chain เล่าอะไรให้ผมฟังนะมันทำให้ผมอยากอ่านหนังสือเล่มนี้ ลูกศิษย์คนหนึ่งใหม่เขาต้องไปสู้กับ ปีศาจแปดตัว อันแรกคืออันที่ดูที่อันตรายมากที่สุดอ่ะทำไมต้องหาอันที่อันตรายมากที่สุด ครูก็ตอบว่าอันที่ชุนเฉียว ไม่ได้แปลว่ามันเป็นอันอันอันที่อันตรายมากที่สุด แล้วผมผมชอบมากเลย เพราะว่า ผมก็ถูกสอนแบบนั้น เราไม่ควรจะกลัวคนที่แบบโวยวายเสียงดังแล้วแบบทำตัวแบบ aggressive เราควรจะกลัวคนที่ อยู่ข้างๆคนนั้นที่นิ่งๆ เงียบๆ เพราะว่าคนนั้นกำลังคิดอยู่กำลังคิดว่าจะทำอะไรในสถานการณ์นี้ ใช่ ตำรวจสอนผมอันนั้นตำรวจบอกผมว่า ถ้าเขาไปหากลุ่ม เขาจะกลัวเราสังเกตคนที่เงียบมากที่สุดก่อน เพราะว่าเขากำลังคิดว่าจะทำอะไร จะวิ่งหรือว่าจะสู้กลับมาหรือว่ายังไง Khun Khao ก็พาไปมันจะมี เก้าสิบรูปภาพแล้วมีคำบรรยาย เดี๋ยวเดี๋ยวเล่าเรื่องอันนี้ให้แบบสั้นๆเนาะ มีเด็กคนหนึ่งเข้าไป ในป่า เขาเห็น รอยเท้าควายก็พยายามหาควาย พอเจอควายเขาก็พยายาม เพื่อที่จะ ควบคุมมันเพื่อที่จะเอามาทำงานให้เขา เขาก็เลย ใช้แรงใช้สมองใช้แบบทุกอย่างที่เขามีเพื่อที่จะชนะ เขาก็เปรียบเทียบเรื่องนี้เหมือนเกี่ยวกับ ความสำเร็จ เราก็ต้องมีปัญญาต้องมีแรงเพื่อที่จะทำให้ตัวเองสำเร็จ สุดท้ายเด็กคนนี้ก็ชนะ ควาย ควายก็ยอม เขาก็ขี่ควาย ภาพนี้ก็ควายแล้วเด็กอยู่บนควาย พระสัญลักษณ์ของความสำเร็จแล้ว เหมือนเขามีทุกอย่าง เขามีชื่อเสียง เขามีเงิน เขามีความสุขของที่โลกมนุษย์มีทุกอย่าง วันหนึ่งเขาก็ รู้สึกว่า มันมันว่างเปล่ามันไม่ได้ทำให้เขามีความสุขจริง เขาก็เลยเข้าไปในก็เลยมีรูปภาพ ที่ไม่มีอะไรเลยแบบรูปภาพว่างเปล่าผมก็ผมก็ขนลุกตอนนั้นนะแบบก็เห็นแล้วแบบอ๋อมันแบบอ๋อชอบมากเลย สุดท้ายเขาก็เข้าไปทิ้งวัวก็อยู่อยู่ในป่า แล้วก็ พยายามหาความสุข อยู่ด้วยตัวเอง อันที่สุดท้ายมันเป็น รูปภาพที่เด็กคนนี้ไปหานักปราชญ์เจอ ในป่า อันนี้เป็นรูปภาพที่ผมชอบมากที่สุด นักปราชญ์คนนี้สามารถทำให้โลกดีขึ้นกับความคิดของเขา ทำชี้แนะเด็กคนนี้ได้แล้วมันก็ตาสว่างอยากจะเห็นโลกได้กว้างขึ้นเราก็ต้องหา แล้วมันทำให้ผมนึกถึงตัวเองว่าผมพยายามหาคนนี้มาตลอดชีวิต เราก็เห็นว่าความสำคัญ ของมี mentor มีคนที่ผู้ใหญ่ที่มี ประสบการณ์มากกว่าเราที่จะช่วยให้เรามองชีวิตได้กว้างขึ้นเข้าใจชีวิตได้มากขึ้นสมัยนี้มันมหัศจรรย์แบบมันมีเน็ตเรามีแบบ เราสามารถไปฟังคนคนนั้นได้ใน YouTube เอ่อคนที่แบบเสียชีวิตแล้วที่ผมฟังอยู่พอผมได้ยินเขาผมก็ รู้สึกว่าโลกสว่างมากขึ้นผมก็แบบได้ ปรัชญาของเขาโดยที่เขายังไม่มีชีวิต สมัยนั้นก็ไม่มีแต่สมัยนี้แบบ เรามีแล้วแล้วมันมีอยู่ในหนังสือด้วย ก็วันนี้สุดท้ายก็เป็นวันที่ดีมากแบบผมหัวเราะมากวันนี้แล้วได้จะได้ได้มีเพื่อนใหม่แล้ว Pro-Chain ก็เราน่าจะได้เจอกันอีกแล้วก็ ร่วมงานกัน